สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรา มาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เรามาดูงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาที่เราทำไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เลขที่ออกนะครับ949246นะครับ246แต้มนะครับ แต้มรู้สึกแต้มของเราจะเข้านะครับ มาที่ตัวนี้4664นะครับ ซึ่งมันเป็น ซึ่งมันยังเป็นตัวกลับอยู่นะครับ พอมา ครบ2ตัวบนนะครับ ครบ2ตัวบนนะครับ ก็จะมีอยู่ที่46นะครับ46นะครับ แล้วก็ปักหลักนะครับเลขปัก หลักหน่วย เราก็จะมี ทั้ง4ทั้ง6นะครับอยู่คู่กัน ก็จะมี64แล้วก็46ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ออกนะครับ ปฏิทินมาที่4นะครับ ผลงานที่เราสรุปให้นะครับ เพราะ ที่ทุกท่าน ได้ติดตามมานะครับเพราะผม สรุปนอกพื้นที่นะครับที่เขียนให้นะครับ นี่ครับ ผลสรุปนอกพื้นที่ให้นะครับก็ นะครับมาที่ตัวรองนะครับตัวที่46นะครับ ถ้าท่านไหนติดตามอยู่ก็จะเห็นนะครับ ว่าผม สรุป นอกพื้นที่นะครับไม่ได้เอาสูตรตรงนี้มาปกติจะสรุปไว้ตรงนี้นะครับ ก็บังเอิญ ไปต่างจังหวัดนะครับ ก็สรุปนอกพื้นที่ให้ก็มาที่ ตัวรองนะครับตัวเด่น4ตัวนี้มาครับมันเข้าที่ตัวรองนะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมาก็ เข้าตัวตรงนะครับ92นะครับท่านไหนที่ติดตามก็จะเห็นนะครับ ส่วน ตัวอื่นๆก็ เข้าเห็นนะครับ <coughs> ก็ ตัวเลขก็ไม่เข้าไม่หลุดนะครับ ก็เป็นเรื่อง ปกตินะครับ แต่ที่ ผ่านมา รู้สึกจะเข้านะครับ เข้ามากกว่าหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาตามงวดนี้กันต่อเลยครับ งวดที่ สูตรเลขเรียงมาก่อนนะ สูตร เลข เรียง มหัศจรรย์นะครับ งวดวันที่ 16/7/68 นะครับ เป็น เราเป็นสูตรบนนะครับ บนตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนะครับเรามาดู แม่สูตรของเรานะครับ ว่าจะได้ตัวไหนครับแม่สูตรของเรานะครับ งวดนี้เดินมาที่ งวดที่103นะครับ เลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกงวดเมื่อกี้ รู้สึกจะออกเดี๋ยวหาเลขออกก่อน ออกตัวไหน เดี๋ยวครับ949246ครับ949246ข้างล่าง91นะครับ ก็เรามาดูตัวที่ มันออกก่อนนะครับว่าตัวไหนที่มันชนนะครับ ตัวเด่นเรา นะครับ6มาทั้ง2ตัวนะครับมาทั้ง4ทั้ง6นะครับ ดูสูตรนี้เข้านะครับสูตรนี้เข้าที่6สูตรนี้เข้าที่6สูตรนี้ก็เข้าที่6สูตรนี้ก็เข้าที่6นะครับ ส่วนเลข4ก็ นะครับ เลข4จะมาที่3สูตรนะครับตามนี้นะครับ ตัวที่เข้านะครับ <coughs> ต่อไปเราจะทำต่อไปเลยนะครับงวดที่ 104นะครับงวดที่104นะครับ สูตรของเราก็ <coughs> ด้านบน <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> เพิ่งกลับจากต่างจังหวัดมาเสียงแห้งแห้งนะครับ ก็ หน่วยตั้ง-1นะครับหน่วยตั้ง-1ก็เหลือ5นะครับ กไว้เลยนะครับ5 6 7 8 9 0 1นะครับ สูตรต่อไปนะอมตะ-1นะอมตะ เป็น12 -1เหลือ1นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ สูตรที่3 10บน บวก1นะครับก็จะได้5 5 6 7 8 9 0 1นะครับ สูตรที่4 10บน บวก7ก็เป็น11นะครับ1 2 3 4 5 6สูตรที่4จะมีทั้งหมด6ตัวนะครับ โอเคนะครับ <coughs> เรามาไล่ตัวชนกันนะครับ จะชนได้เลขเด่นของตัวไหนนะครับ5 1 2 3 4 5ชน4สูตรนะครับ6 1 2 3 4 6ก็ชน4สูตร7 1 2 3 7 3สูตร8 1 2 8 2สูตร9 1 2 9ก็2สูตร0 1 2 0 2สูตร แล้วก็1 1 2 3 4 1ก็4สูตรนะครับ5 5จน4สูตร6 7แล้วก็จะมี7นะครับชน3สูตร1 2 3 7ชน3สูตรนะครับ เราจะได้ตัวเด่นมานะครับ ชน4สูตรดู3ตัวนะครับ5 6 1ชน3สูตร มี1ตัวนะครับคือ7นะครับ เราจะยกมาไว้ในแบบของเรานะครับ ว่าเด่นบน เด่นบนมี 5 6 1 นะครับ 3 0 7 นะครับ แล้วก็ ดับ10ดับหน่วย โอเคนะครับ เรามาดูเลขดับก่อน <coughs> เราจะหาให้ครบกันนะครับ สูตรเลขดับของเรานะครับ เลขที่ออกก็คือ 9 4 9 2 4 6 ข้างล่าง 9 1 นะครับ เรามาดูว่าเลขดับเราผ่านไหมนะครับ ดับ10ดับ10ที่3ออก4ผ่าน ก็ผ่านนะครับ ตัวนี้0ทั้ง2ตัวนะครับ ดับหน่วยนะครับ ไม่มี0นะครับ โอเค ผ่านเลยนะครับ เราจะทำงวดนี้ต่อนะครับ งวดนี้ ที่ทำได้นะครับ สูตรของเรานะครับ10ล่างบวก3 10ล่างตัวนี้บวก3นะครับ ก็ได้2นะครับ เดี๋ยวมาลงตรงนี้ไว้ให้นะครับ เต็มหน้ากระดาษแล้ว2นะครับ แล้วสูตรอีกสูตรหนึ่งสูตร2ก็10บน 10บนบวก4นะครับ ก็ได้8แล้วดับหน่วยนะครับ ดับหน่วยนะครับ เราจะเอาสูตรนี้นะครับ ดับหน่วย นะครับ หน่วยล่างบวก4หน่วยล่างตรงนี้นะครับ บวก4ก็ได้5นะครับ ดับที่5นะครับ ดับหน่วย แล้วอีกสูตรหนึ่งก็หมื่นบวกหมื่นนะครับ ร้อยพันหมื่น หมื่นบวกหมื่นก็ได้8นะครับ เต็มหน้ากระดาษแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นหน้ากระดาษใหม่นะครับ ก็ทำไว้สำรองก่อน ดับ10ที่2ลอง8ดับหน่วยที่5ลอง8นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงไว้ตรงนี้นะครับ ดับ10ที่2ลองเขียนตัวเล็กๆนะครับ8ดับหน่วยที่5ลอง8โอเคนะครับ เราก็ได้ สูตรของเรามาครบแล้วนะครับนี่ นะครับ สูตรบน นะครับ แล้วก็ เด่นบน นะครับ เด่นของเรานะครับ เด่นของเรานะครับ ส่วนตัวรองก็จะ ใส่สีเขียวไว้นะครับ เพื่อจะให้มันดูง่ายนะครับ ตัวรองก็เป็นสีเขียวไว้นะครับ ทุกครั้งที่ทำสูตรนะครับ สูตรก็ไม่ใช่ว่ามันจะเดินตลอดนะครับ ก็ มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ให้ทุกท่านนำไปพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ ก็ทำสูตรให้ท่านได้ชมรับชมกันนะครับ ก็ตามที่ผ่านมาครับ สูตรของเราก็เดินมาถึงงวดที่104นะครับ ตามสูตรนี้นะครับ ก็สถิติมันช่วงนี้จากช่วงนี้มานะครับเดินยาวนะครับ ที่เราทำมามันก็มีสะดุดบ้างนะครับ สะดุดบ้างนี่ครับสะดุดแล้วก็ ตอนนี้ก็ เข้ามายาวถึงงวดนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามให้นะครับ ก็ ขอบคุณอย่างมากนะครับ ก็ที่คอยติดตามให้กำลังใจมาตลอดนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นการ จับคู่ แล้วก็ ตัดด้วยแต้มนะครับ เป็นคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ